สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้แม่วาก็จะมาให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมความเปลี่ยนแปลงของเด็กๆในบ้านที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างที่อยู่รวมกันกับแม่วา แม่วาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ หลายตัวเลยเด็กๆหลายตัว หนึ่งก็คือน้องเดียวนะคะ แม่วาเอาน้องเดียวออกมาจากกรงแล้ว เดี๋ยวค่อยเล่าถึงสาเหตุนะคะว่าแม่วาทำยังไง แล้วก็ตัวที่สองก็คือน้องผักบุ้งก็ได้ขยับไปอยู่กรงใหญ่กว่าเดิม แล้วก็แม่วาก็ได้ไปเอาน้องประถมนะคะ น้องประถมแมวพิการขาขาด จากข้างบนนะคะ ที่น้องเคยอยู่รวมกันกับน้องเมษา ที่อยู่ข้างบนห้องรวมกับแก๊งแมวมึนนะคะ แม่วาก็ได้ขยับขยายเอาน้องปฐมออกมาจาก ข้างบนนะคะ ที่ อยู่รวมกับน้องเมษาก็เอาออกมาอยู่แยกให้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะคะ ให้อยู่กรงข้างล่าง ซึ่งก็ใหญ่กว้างขวางนะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากคุณยายหมอท่านเมตตาส่งกรงใหญ่นะคะ มาให้กับเด็กๆทั้งสองกรงเลย ให้ได้ อยู่กันแบบกว้างๆนะคะ นี่นะคะน้องปฐมน้องแมวพิการขาขาด คุณยายหมอท่านบอกว่าสงสารนะคะ ในเมื่อจะให้ใช้ชีวิตอยู่ในกรง ก็ขอให้เป็นกรงกว้างๆนะคะ คุณยายหมอท่านก็เลยได้ส่งกรงกว้างนะคะ มาให้กับ น้องแมวนะคะ ที่เขาไม่สามารถอยู่ภายนอกร่วมกับเพื่อนๆได้ ก็ให้ได้มีกรงใหญ่ แล้วก็ได้มีพื้นที่ได้ชมวิวอย่างกับเพื่อนๆเขาบ้างนะคะ แม่วาก็จัดสรรหามุมนะคะ เพื่อให้เขาได้เห็นกับธรรมชาติบ้างภายนอกบ้างนะคะ ก็จะได้เนื้อที่ที่ตามรูปเลยนะคะ ตามคลิปเลยก็จะได้ประมาณนี้ เอาสองกรงใหญ่ๆนะคะ มา วางไว้ที่แถวริมหน้าต่างนะคะ น้องผักบุ้งแล้วก็น้องปฐม ส่วนน้องเดียวที่ได้ ออกมาอยู่นอกกรงได้ก็คือแม่น้องเดียวนะคะ เขาไม่ถูกกับน้องอันดา แม่วาก็เลยจำเป็นนะคะ สงสารทั้งน้องเดียวแล้วก็น้องอันดา น้องอันดาก็เป็นแมวนะคะ ที่แม่วาเลี้ยง มาตั้งแต่ เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะติดแม่วาเหมือนกัน แต่ จำเป็นนะคะ เพราะว่าแม่วาก็ไม่อยากจะเป็นประเด็นนะคะ ว่าจับแมวมาขังนู่นนี่นั่น ไม่ ไม่ ไม่ยอมปรับนิสัยเขาเลย หรือ ไม่ทดลองอะไรหลายๆอย่างนะคะ แม่วาก็พยายามนะคะ ปรับตัวนู้นปรับตัวนี้ที่เขา ให้เขานะคะได้ ออกมานะคะ ออกมาข้างนอกจนได้จนต้องให้อันดานะคะ เขาไปอยู่อีกห้องหนึ่งก็เลยเอาน้องเดียวออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้นะคะ กับตัวอื่นก็มีทะเลาะบ้าง แต่ก็ไม่เหมือนกับน้องอันดานะคะ เพราะว่าเขาเจอกันแล้วเขาก็จะกัดกันเลย แม่วาก็ทำได้แค่นี้นะคะ ปรับเปลี่ยนก็เยอะนะคะ ค่อนข้างปรับนู่นปรับนี่ ก็ปรับน้องปฐมให้ได้มาอยู่ข้างล่าง แล้วก็นี่นะคะน้องปีใหม่นะคะ แล้วก็หมวยเล็กหมวยใหญ่ ตอนนี้แม่วาก็กำลังปรับเปลี่ยนนิสัยกับการใช้ชีวิตภายนอกของสองหมวยนะคะ พยายามให้เขาออกไปวิ่งเล่น ให้เขาไปใช้ชีวิตภายนอกบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็เจริญเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน ก็น่าจะเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ คุณหมอบอกน่าจะผสมลาบราดอร์นะคะ ก็แม่วาก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เขาไปอยู่ข้างนอกนะคะ อนาคตโตขึ้นมาก็คงต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก คลิปนี้นะคะ แม่วาก็ได้มาอัปเดตนะคะ ชีวิตของเด็กๆที่เขาอยู่แต่ในกรงนะคะ เขาไม่สามารถออกมาใช้ชีวิตรวมกับเพื่อนๆได้ แล้วก็มีบางชีวิตนะคะ แม่วาก็พยายามปรับเปลี่ยนนะคะ กับสิ่งที่ทุกๆท่านคอมเมนต์มานะคะ ก็พยายามทำให้แล้วนะคะ ก็ทำสุดความสามารถแล้วก็ได้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แม่วาก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะที่อยากจะให้เด็กๆนะคะ ได้ออกมาใช้ชีวิตนอกกรงหรือใช้ชีวิตในกรงที่กว้างกว่าเดิม ก็คงจะพึงพอใจนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่วาก็มาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจดีๆที่ทุกๆท่านมีให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา ขอบพระคุณมากๆค่ะ